ตรงนี้มี 2 โซนที่น่าสนใจนะครับ โซนแรกคือโซนนี้ผมตีไว้ก่อนนะ supply 30 เล็กๆ ตรงนี้น่าสนใจ กับโซนที่ 2 โซนใหญ่ของเราตรงนี้ 3537 นี่ อุ้ย ที่เราตีกันเมื่อกี้นี่ ใช่ไหมโซนที่แตะแล้วเด้งตรงเนี้ย เห็นไหมโซนที่แตะแล้วเด้งชุดเนี้ย นี่หลุดมาเลย แตะแล้วเด้ง แตะเด้ง เด้งลงเนี่ย เด้งลง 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 อุ้ย 34 ใช่ไหม3 35 38เนี่ย3 36ถึง38อะโซนนี้ก็เหมือนกันนี่ 24 23 เห็นไหมล้อในอดีตมา อ้าว ตรงกับอะไรด้วย ตรงกับ supply zone ตรงกับ supply zone 2อันซ้อนกันอยู่ โอ้ แข็งแรงปักปักเลย support แล้ว support อีกนะ ซ้อนกันไม่รู้กี่ชั้นนะครับ เนี่ยมันง่ายอย่างนี้แหละ แนวรับแนวต้านนะ หาโซนที่แตะแล้วเด้ง แตะแล้วเด้ง แตะแล้วเด้งนะ ท่องแตะแล้วเด้งนะ แล้วเราก็จะได้โซนเทรดที่แม่นยำนะครับเนาะ